วันนี้ลุงพ
วันนี้ลุงพามางาน collab ของ Honkai Star Rail กับ KOI Thé นะครับ ที่สาขา One Bangkok
ก็คือ Flowers of Memories นะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปดูมีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็มันจะมีเซ็ตโปรโมชั่นเยอะแยะไปหมดเลย ถุงผ้าของโคตรดี ต้องไม่พลาด ซึ่งมีเฉพาะสาขานี้ไปเดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็คือมาต่อคิวให้เรียบร้อยเพื่อที่จะมาซื้อตรงนี้นะครับ ส่วนเซ็ตราคาของจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวบอกอีกทีนึง สั่งไว้แล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมอื่นให้ทำครับเครื่องดื่มเนี่ยจะราคาแก้วละ 145 บาท ก็จะได้เป็นถ้วยกระดาษมาด้วย ซึ่งเขาเคลือบเทียนไขมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนถ้าเกิดว่าซื้อไปโปรโมชั่นเนี่ยก็จะมี 265 บาทที่จะได้เครื่องดื่มหนึ่งแล้วก็ได้ตัว character badge ที่เป็นตัวละคร มีให้เลือก 6 ลายนะ แล้วก็จะมีบัตรขูด แล้วก็มีถุงกระดาษให้ด้วย แล้วก็มี cup sleeve ให้ด้วยนะ ส่วนถ้าเกิดว่าอัปเกรดโปรโมชั่นขึ้นมาเป็น 495 บาทเนี่ย ของจะเหมือนเดิมเลย แค่เปลี่ยนจาก character badge เป็น character acrylic card หน้าตาก็จะเป็นการ์ดแบบนี้นั่นแหละ ส่วนสำหรับราคา 615 บาทเนี่ยก็คือ Golden Pass จะได้ทั้งอะคริลิกแล้วก็ character badge เลย โดยที่เราไม่ต้องซื้อโปรโมชั่น 265 กับโปรโมชั่น 495 แล้วก็ได้ character coaster ด้วย แต่ว่าอันนี้จะมีจำกัดแค่วันละ 200 สิทธิ์เท่านั้น และโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะสาขา One Bangkok ก็คือเวอร์ชันที่เราจะได้ถุงผ้า ซึ่งถุงผ้าบอกเลยว่าเนื้อดีมาก ส่วนใครที่มางานเฉยๆอยากแวะมาเข้าร่วมเนี่ยคุณสามารถเข้ามาแวะถ่ายรูปอะไรก็ได้นะ แล้วก็โพสต์ลงให้เรียบร้อยและติดแฮชแท็กตามที่เห็นในจอเลย แค่นี้ก็ได้โปสการ์ดจากที่บูธแล้วนะ พอคุณซื้อเสร็จแล้วเนี่ยบิลทั้งหมดจะสามารถเอามาร่วมกิจกรรมได้นะครับ ซึ่งจริงๆมีของให้ซื้อเพิ่มด้วยนะ ก็คืออันนี้จะเป็นกระป๋องแบบ limited นะครับ จะเป็นรสชานม ส่วนเรื่องการที่คุณไปซื้อของเปิดบิลมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าคุณซื้อจนถึง 300 บาท คุณจะสามารถมาร่วมกิจกรรมเพื่อเปิดกาชาปองได้ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเปิดอะไรยังไงได้บ้าง พอคุณซื้อครบ 300 คุณได้เหรียญอันนี้ ซึ่งก็เอามาหยอดที่ตู้นี้ และใช่ครับเบอร์หนึ่งคือของที่ห่วยที่สุด ย้ำช้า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 เบอร์สองจะเป็นเข็มกลัดที่เป็นอัพพิเกรโตส่วนถ้าคุณดวงดีนะครับ มองที่ตู้เล็งให้ดีแล้วค่อยหมุนเบอร์ 5 อันนี้เบอร์ 5 ตุ๊กตามือ ส่วนตุ๊กตาเนี่ยจริงๆมันคือเบอร์ 8 นะครับ ซึ่งวันนี้ของหมดแล้วแต่ว่าไม่ต้องห่วงของเติมทุกวัน
อย่าลืมนะครับ ใครอยากได้กระเป๋าผ้า เนื้อมันดีจริงๆ มันอยู่ในเซ็ตซีสามารถสั่งซื้อได้ที่สาขา One Bangkok นะ
สวัสดีครับเขาบอกว่าจะต้องมาปล่อยให้ชูกับน้องถ้าเกิดว่าปล่อยให้ชูชนะน้องเนี่ยเราก็จะได้เข็มกลัดไปเลยหนึ่งเอา พี่จะออกกันไกลพี่จะออกกันไกล
หนึ่งสองสาม
พี่จะออกกันไกลแล้วเราก็ได้เองตามเพื่อนเราแล้วกันคนดูมากมายภาคภูมิใจในตัวเองสุดยอดไปเลยพอได้กิจกรรมทั้งหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็น่าจะถึงเวลาได้รับของพอดี ก็จะเสียเวลาแค่ตอนต่อคิวกันแค่นิดเดียวอย่าลืมแวะมาที่KOI Thé สาขา One Bangkok แล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันได้เยอะรับของไปแล้วก็มารีวิวกันด้วยนะว่าอร่อยไม่อร่อยส่วนลุงขอกลับบ้านก่อนแล้วบุย